อ่ะนะครับ วันนี้นิทานที่จะเล่าให้ฟัง มีชื่อเรื่องว่า นิทานสำหรับคนรักกัน วันหนึ่งมีชายหญิงคู่หนึ่งเพิ่งรักกัน ทั้งคู่รักกันมาก ผู้ชายให้สัญญากับผู้หญิงว่า ผมจะรักคุณตลอดไป ผู้หญิงจึงบอกกลับว่า ฉันเชื่อคุณ และจะรักคุณอย่างที่คุณรักฉันให้ดีที่สุด ทั้งสองคบกันไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง ในระหว่างที่สองคนนั้นเดินจับมือกันอยู่ที่สวนสาธารณะนั้น ได้มีนางฟ้าตนหนึ่งปรากฏกาย พร้อมกับบอกว่า เห็นแก่พวกท่านที่มีความรักบริสุทธิ์ต่อกันทั้งสอง เราอยากจะให้ท่านทั้งสองได้เห็นอนาคต ชายหญิงคู่นั้นจับมือกันไว้แน่นและรู้สึกดีใจ ที่ความรักของเขาและเธอ มีค่าถึงขนาดนางฟ้าลงมาให้พร นางฟ้าจึงพูดขึ้นว่า ท่านจะดูอนาคตท่านทั้งสองนับตั้งแต่นี้หรือไม่ ชายและหญิงคู่รักมองตากัน พร้อมกับตอบว่า เราทั้งสองไม่กลัวอนาคต เรามั่นใจในกันและกัน นางฟ้าได้ยินดังนั้นจึงเสกของออกมาเป็นซีดี2แผ่น ให้ทั้งคู่ไปดูในอนาคต ที่บ้านของหญิงสาว หญิงสาวค่อยๆควักซีดีแผ่นที่ได้จากนางฟ้าลงใส่เครื่องเล่น ในภาพแรกของเธอ เธอเห็นแฟนของเธอนั้น เธอกับแฟนของเธอแต่งงานกัน เธอยิ้มแก้มปริมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก ในภาพหลังๆ หญิงสาวได้เห็นว่า ในคลิปวิดีโอนั้น แฟนของเธอคบกับชู้ มีคนรักใหม่ เธอนั่งเสียใจ นั่งร้องไห้ ทันใดนั้นมีเสียงเคาะประตูขึ้นที่ห้องของเธอ เธอรีบปิดเครื่องและซับน้ำตา รีบไปเปิดประตู ปรากฏว่าคนที่เคาะประตูคือแฟนของเธอนั่นเอง แฟนของเธอยิ้ม แต่เธอโมโห จึงตบหน้าของเขาไปฉาดใหญ่ และปิดประตูโดยที่ฝ่ายชายยังงง เธอนอนร้องไห้คิดถึงอนาคตที่เกิดขึ้นเช่นใน หลังจากนั้น เธอพยายามหนีหน้าชายคนรักของเธอ โดยที่ผู้ชายตามง้ออยู่ยกใหญ่ ผู้ชายก็ไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดอะไร ส่วนผู้หญิงก็พยายามหาทางเลิกกับผู้ชายคนนั้นจนสำเร็จ เหมือนนิทานจะจบลงครับ แต่นี่เป็นแค่มุมมองเดียวของหญิงสาว เดี๋ยวเรามาฟังต่อแล้วกันว่าเรื่องราวที่แท้จริงเป็นยังไง จนวันหนึ่งมีเสียงเคาะประตูเธอเปิดประตู แต่ทันใดนั้นคนที่เคาะประตูก็หันหลังจนลับตาไปเสียแล้ว เธอจำได้ดีถึงแผ่นหลังของอดีตชายรัก ที่ตัวเองรักนั้น เธอมองลงที่พื้น พบซีดีอีกแผ่นหนึ่งของนางฟ้าที่ได้มอบให้กับชายคนรัก เธอนำซีดีแผ่นนี้ไปเปิดอีกครั้ง พบภาพที่เหมือนกันทั้งคู่ ทั้งคู่แต่งงานการมีความสุข แต่ภาพหลังจากการแต่งงานคือภาพของเธอมีชู้กับผู้ชายคนใหม่ โดยที่มีแฟนของเธอร้องไห้อยู่ข้างๆ เธอน้ำตาไหลและปิดวิดีโออย่างช้าๆ เธอค่อยเปิดจดหมายที่แนบมากับซีดีอ่านนั้น ใจความในจดหมายเขียนว่า ผมไม่กลัวอนาคต เราจะมั่นใจในกันและกัน ขอบคุณสำหรับความรักที่ผ่านมา แม้ผมจะเชื่อในคุณฝ่ายเดียวก็ตาม ลาก่อน อย่างที่พี่พยายามบอกน้องๆเสมอครับว่าความรัก ความเข้าใจความเชื่อใจมันเกิดได้จากคนสองคน เพราะฉะนั้น ถ้าใครสักคนหนึ่งพยายาม แต่อีกคนหนึ่งกลับไม่พยายาม ความรักมันจะเป็นความรักได้ยังไง เป็นอีกเรื่องนึงนะที่หยิบมาให้ฟังในวันนี้ ขอบคุณมากครับ